อย่างเสื่อม นักร้องสาวใส่ชุดว่ายน้ำแคปชั่นบอกว่าโสดเจอคุกคามทันที เป็นคนดังอีกรายที่ต้องเผชิญกับคอมเมนต์โบ้งโบ้งบูลลี่และคุกคามจากชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดประจำ สำหรับ นักร้องลูกทุ่งสาวกระต่ายพรรณนิภา ไม่ว่าเธอกับสามี ครูไพบูลย์แสงเดือน จะขยับหรือทำอะไรก็ตามเป็นโดนแซะกระแนะกระแหนให้ปวดตับตลอดจนครั้งหนึ่งเส้นความอดทนก็ขาดผึง ถึงกับต้องโพสต์ภาพคู่ทนายความที่สื่อในทำนองว่าเตรียมเอาผิดชาวเน็ตที่บูลลี่ ล่าสุดกระต่ายก็โดนตามเม้นคุกคามอีกรอบหลังไปเที่ยวสวีททะเลกับสามี พร้อมใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่สุดแซ่บ ก่อนโพสต์ลงในโซเชียลและเขียนแคปชั่นว่า โสดฮ่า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  แต่ท่ามกลางคอมเมนต์ชื่นชมดีๆดันมีเม้นต์เสื่อมๆในเชิงคุกคามทางเพศโผล่มาจนได้ อาทิมาอยู่กับพี่ปะ ให้เดือนละ ห้าหมื่น บาทเป็นต้นจนมีแฟนคลับต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าช่วยคอมเมนต์ให้เกียรติกันด้วย